ลงใต้ครับไปที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมครับไปดูการแข่งขันทำขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ครับซึ่งเป็นการสืบทอดเคล็ดลับการทำน้ำยาขนมจีนที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของสำรับขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้หลากหลายสูตรครับทั้งน้ำยากะทิน้ำยาป่าและน้ำยาไตปลานะครับซึ่งกลุ่มแม่บ้านจาก สิบสอง ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เข้าร่วมประชันฝีมือแข่งขันทำขนมจีนกันอย่างสุดฝีมือครับพร้อมทั้งจัดสำรับด้วยนะครับอย่างเครื่องเคียงผักต่างๆนะครับสวยงามน่ากินครับและผักส่วนใหญ่ที่นำมาเป็นเครื่องเคียงก็ล้วนเป็นผักปลอดสารพิษที่ชาวบ้านปลูกเองในชุมชนด้วยครับการแข่งขันทำขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดเคล็ดลับการทำน้ำยาขนมจีนปักษ์ใต้ซึ่งเป็นอาหารนิยมเพราะแต่ละจังหวัดมีรสชาติของน้ำยาหรือว่าน้ำแกงนั้นแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับตัวแทนกลุ่มแม่บ้านบอกว่าการทำน้ำยาขนมจีนปักษ์ใต้ที่สำคัญคือปลาที่นำมาทำน้ำยาต้องสดนะครับน้ำยาจะอร่อยกลมกล่อมและจะใช้ปลาชนิดไหนก็ได้ครับส่วนเครื่องแกงก็ต้องโขลกกันสดๆนะครับเพราะจะได้กลิ่นหอมมากกว่าการใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าครับผลการแข่งขันครั้งนี้ครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของหมู่บ้านทุ่งโหลงครับอันดับสองชุมชนรักห้วยน้ำแดงอันดับสามชุมชนปากน้ำและอันดับสี่ชุมชนป่านุราชและก็ชุมชนเมืองเก่าพัฒนาครับ ครับไปปากใต้ต้องไม่พลาดไปชิมขนมจีนน้ำยาครับโดยเฉพาะขนมจีนเส้นสดถือว่ามีขายเกือบทุกจังหวัดของภาคใต้ก็ว่าได้คุณผู้ชมครับ